ก็กราบสวัสดีคนดูช่องผมซีน่ารักสุขุมสู้สั้นด้วยนะครับ อยู่กับผม ChenCheng เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการรำ Florentino ซีซั่นใหม่ยังไงให้ ไม่ติดบั๊กไม่ cancel animation ไม่ยืนหยุดกับที่นะครับ ผมไปเล่นมาแล้วผมก็เป็นนะครับ ผมไม่ค่อยมั่นใจ แต่ตอนนี้ผมหาวิธีการรำ Florentino แบบพลิ้วๆไม่ ยืนอยู่กับที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปทดลองในหมวดทดลองให้ดูนะครับ ก็คือว่าปกติเรารำแบบ ปกติที่ผมสอนไปกดสองครั้ง มันจะ cancel animation แล้วก็อยู่หยุดกับที่นะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดู
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
มันจะ
สอง ห้า ลุยแล้วนะ
มันจะรำไม่ค่อยไปนะครับ
ว้าว
แต่เห็นทุกคนบอกว่า จี เอ็ม ได้เอาการฆ่าการการเคลื่อนที่ออกไปนะครับ น่าจะทำให้ทุกคนเปิดไว้มันปิดไม่ได้เลย มันเลยรำแบบแปลกๆนะครับ แต่ผมมีสูตรก็คือเราต้องกด แบบทีเดียวเลยรำปกติไม่ต้องกดสองทีนะครับ กดทีเดียวรำปกติแล้วก็กดช้าๆหน่อยนะครับ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
มันก็จะรำปกติเลยครับ
สาม
มันก็จะรำผิวแบบปกติเลย ถ้าเรากดธรรมดาหนึ่งทีนะครับ จี เอ็ม เขาน่าจะ แก้มากันพวกรำ cancel animation นะครับ แต่มันก็ยังทำได้ ถ้าเราอยากกดสองครั้งใช่ไหมครับ เราต้องลากอนาล็อกของเราให้ไปไกลๆหน่อยไปโดนดอกนะครับ ผมรำในแรงผมไปกด รำแบบสองครั้งมัน cancel animation เฉยเลยบางทีมันก็ยืนอยู่กับที่รำไม่ไป ก็คือพลาดนะครับ มันทำไม่ค่อยได้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ อืม สอง
ถ้าเรากดสองครั้งเราต้องแบบ
อ้า ว้าว
ลากอนาล็อกไปไกลๆนะครับ เราแค่แตะไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องลากอนาล็อกไปไกลๆ
อืม
มันก็จะรำเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าบางทีในเกมมันจะ cancel นะครับ เราต้องลากอนาล็อกไปเยอะๆหน่อยนะครับ
สอง ว้าว
ปกติเรารำก็คือเราจะรำแบบลากอนาล็อกไปแค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราอยากกด ตี skill สอง skill สองสองครั้ง หรือว่าตีธรรมดาสองครั้ง อย่างละสองครั้งก็คือเราต้องลากอนาล็อกไปไกลๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ไปไกลๆไปเยอะๆหน่อยนะครับ
เฮ้อ
เห็นไหมครับถ้าผมรำในเกมบางทีมันจะ cancel นะครับถ้ารำแบบเนี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะพลาดเยอะนะครับไม่แนะนำเลย
เฮ้อ
พอเล่นดูทรงตอนนี้คือวิธีการแก้ก็คือเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มอีกก็คืออันเราต้องรำแบบปกติเลยเราไม่ต้องกดสองครั้งแล้วรำแบบปกติมันก็รำเร็วอยู่นะครับรำแบบกดหนึ่งทีปกติแล้วก็
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
กดแบบเบาๆช้าๆหน่อยเราไม่ต้องรีบกดนะครับเบาๆแบบแต่หนึ่งทีแต่หนึ่งทีแล้วก็รำนะครับดู เบาๆเราต้องใจเย็นๆนะครับเราต้องใจเย็นๆมือเราอย่าไปไวนะครับเราต้องไปตามภาพนะครับเรารำถึงไหนเราก็กดถึงนั่นเลยครับแต่ปกติแพทที่แล้วเราจะ กดไปแล้วก็กดไปเลยใช่ไหมครับกดเร็วๆไปเลยแล้ว มันก็จะรำไปเองแต่แผ่นนี้ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องรอมันไปถึงดอกเราก่อนเราค่อยเกาะกดกดนะครับ ช้าๆเลย
หนึ่ง
ช้าๆเลยแบบ เบาๆช้าๆเบาๆช้า
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ๆเบาๆแบบช้าๆเลย
ว้าว
มันก็จะรำ
สอง
เหมือนเหมือนจะรำเร็วขึ้นนะครับฟอเรน ถ้าตาผมไม่เสียหรือว่าไม่เบลอมันเหมือนจะรำเร็วขึ้นนะครับ
ลุยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่มันรำเร็วขึ้นมามันพุ่งไปหาศัตรูเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันเร็วเร็วกว่านี้อีกก็คือเรากดสองครั้งแต่เราต้องกดช้าๆหน่อยกดสองครั้งกดช้าๆแล้วก็ลากอนาล็อกยาวเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยเราจะลากน้อยๆเหมือนลำกดหนึ่งทีไม่ได้เราต้องลากเยอะๆหน่อยดูผมครับ เอ๊ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาดวลกับข้า
มันก็จะลำลำเร็วเหมือนเดิมนะครับลำเร็วกว่ากดหนึ่งทีนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าในเกมบางทีมันก็จะ cancel เคน cancel นะครับ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
เห็นไหมครับมันจะลำเร็วๆเลยเราต้องลากให้มันเยอะๆอ่ะ แต่บางทีมันก็จะยืนยืนอยู่กับที่นะถ้าเรากดเร็วไปนะครับ
สอง
แต่ผมแนะนำว่า ถ้าเราไม่ช่ำแบบฝึกจนช่ำจริงๆผมไม่แนะนำให้กดสองครั้งนะครับเรากดแค่ครั้งเดียวพอแบบ มันมั่นใจมากกว่านะครับไม่พลาดไม่พลาดดีกว่าถ้าเราลำในแรงก็คือเราพลาดหนึ่งช็อตเกมมันอาจจะพลิกนะครับ ผมแนะนำก็ประมาณนี้นะครับอาจจะทุกคนเข้าใจก็คือสรุปอีกทีก็คือ ถ้าเราอยากรำแบบไม่พลาดเลย แนะนำลื่นๆแบบกดหนึ่งทีพอนะครับรำปกติแล้วก็กดเบาๆช้าๆเบาๆช้าๆเราตัวเราไปหาถึงดอกก่อนเราค่อยกดนะครับเราไม่ต้องรีบกดเหมือนแผนที่แล้ว แล้วอย่างที่สองก็คือถ้าเราเราอยากรำแบบ cancel บางทีมันจะ cancel แล้วก็รำให้มันเร็วขึ้นกว่านี้เรากดสองครั้งแต่เราต้องกดช้าช้า ช้าช้าๆกว่าเดิมเลยช้าช้าๆแล้วก็ลากอนาล็อกให้มัน เยอะๆนะครับลากลากลากไปหาดอกเยอะๆมันก็จะได้นะครับก็จะประมาณนี้ที่ผมสัมผัสมาเล่นไปไม่กี่เกมเองประมาณ สิบยี่สิบ เกมอ่ะส่งผมสัมผัสมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเจอ trick อะไรที่มันเด็ดๆนี่ trick อะไรที่มันเด็กๆของตัว Florentino ผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผมมีไฮไลท์ในเกมอยู่มีหนึ่งเกมนะครับ ลุยกันครับ off ผมไม่แนะนำให้รีบเปิดก่อนนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามเขายังไม่ได้ กด jungle กด off เขามานะครับถ้าเราเปิดก่อนก็คือทีมตรงข้ามอาจจะมีสิทธิ์เอาแอเรนดอร์เอาไอรีเอามูลาดมาแก้ทางตัวเราเราจะเล่นยากจัดๆเลยครับเราก็แนะนำถ้าเราเปิดทีหลังได้ off เขายังไม่เปิดเราก็พยายามเปิดทีหลังนะครับถ้าเป็น offlane ก็กด Florentino ไปเลยนะครับเกมนี้เราชนะแบบห้าตัวเลยนะครับเราก็ถือว่าห้าตัวแต่เราแพ้ตัวฮายาเตะนะครับวันนี้เกมนี้เราก็จะมารีวิวตัว skin Florentino season แค่เราเล่น rank สิบเกมเราก็จะได้ตัว Florentino skin ใหม่ไปครองนะครับก็ขอคนดูช่องผมที่น่ารักสุขคนทุกท่านคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฉินทำคลิปต่อๆไปคลิปดีๆแบบนี้ ผลิตออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมตอนนี้ Florentino ผม ตบเม็ดส้มแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถ้าผมอยากขึ้นเม็ดส้มก็ชิวๆแต่ผมอยากได้เลขหนึ่งอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวผมกำลังปรับตัว Florentino แล้วก็เอาขึ้น top หนึ่งนะครับแล้วก็ดันกอไปด้วยลุยครับเกมนี้เราเจอโอเมนก็คือเราชนะขาดเลยนะครับขอแค่เรา ulti แต่โดนโอเมนก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วนะครับซีซั่นใหม่มีการโชว์เม็ดด้วยนะครับถ้าเราสังหารศัตรูได้หรือว่าเดินออกจาก ป้อมแรกๆมันก็จะโชว์นะครับเราก็สูตรเดิมนะครับขายรองเท้าก่อนยี่สิบสามวิแล้วก็ซื้อดาบสองร้อยห้าสิบมาช่วงแทงนะครับเกมนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าเกาะผมไม่ค่อยถนัดในการออกรองเท้า ลูกลูกดาวนะครับรำได้ครับ เวลหนึ่งเราเหมือนจะไม่ไหวนะครับเราก็ถอยไปก่อน เขาได้เอานกกระจิกมาเราไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ Florentino เวลหนึ่งสู้ตัวอื่นแทบไม่ได้ทุกตัวนะฮะใน offlane แต่ถ้าถ้าเวลสองขึ้นไป
ใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะสู้ได้นะครับ Florentino ต้นเกมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้สู้นะครับเราเน้นฟาร์มไปก่อนนะครับแต่จังหวะไหนเราเวลสี่เมื่อไหร่ถ้ามันลำได้เราก็ลำนะครับ ขอแค่ต้นเกมเราอย่าเสียนะครับเอาดึงมาตายนะครับ first blood ครับ
เต้นรำกันเถอะ
ตายครับโอ้โห ผมก็เกิดนะครับเห็นไหมครับตัว Florentino มันก็จะลำเร็วขึ้นนะครับ จี เอ็ม จี เอ็ม ก็ดีอยู่แต่เราต้องปรับตัวอีกแล้วอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะครับตอนนี้ เราต้องสร้างความมั่นใจเดี๋ยวเราต้องเล่นฟอร์เรนเยอะๆสร้างความมั่นใจว่าเราควรลำยังไงช็อตนี้ควรลำลำยังไงเราก็จะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ชิลแล้วนะครับ โอเมนผมไม่กลัวนะครับตัวโอเมนมันแพ้ทางอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรครับเราก็กล้าลำหน่อย นาคอจบบนนะครับ สองนาทีแรกถ้าเราทำอะไรไม่ได้ผมแนะนำให้ไปเติม Abyssal Dragon Lane นะครับดัก
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
มังกร lane carry lane มังกรอะไรอะเพื่อให้เราได้มังกรแล้วก็ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ jungle เขาเพิ่งตายนะครับ ไปครับ เล่นได้นะครับพี่น้องพระเอกมาแล้ว
เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
ได้นะครับ ลำต่อได้นะครับ ดึงมาได้ไหมไม่ได้เราก็กลับเลนครับโอเมนสอยป้อมแล้วพี่น้องโอเมนมันบ้า แกล้งบ้าเอ้ว น้องสาว โอเคครับน่าจะตีไม่แตกนะครับ ปิดได้ครับปิดได้ชิงครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
flicker โอเมนแจกฟรีนะครับไฟหน้าเราอ้าวดึงมาตายครับลำครับ สวย ตะกี้เห็นไหมครับผมใช้พาสีชิ่งแล้วก็ใช้ skill สองชิ่งนะคะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าเราจะตามศัตรูนะครับ ผมออกรองเท้าก่อนแล้วก็ออกฟัวเขตขั้นสองมานะครับ นาคอสเริ่มตีเราไม่เข้าแล้วนะครับ เราก็จะออกเป็นดาบฟ้าเลยครับลบ cooldown แล้วก็ได้ กัน damage หนึ่งช็อตตึงๆครับ ตัว Florentino ส่วนใหญ่ทุกเกมแนะนำให้ออกดาบฟ้านะครับ
เสียบรรยากาศ
ค่อนข้างที่จะโกงเลยครับมาทดแทน แบบกัน damage ที่หายไปของ patch ก่อนๆของตัว Florentino ก่อนที่จะโดน nerf นะครับ โอเมนเราไม่กลัวนะครับเราลำขาป้อมได้ถ้าช็อตมันลำได้ แต่เราต้องระวังอย่าโดน skill หนึ่งของโอเมน
เอาไว้ค่อยคิดก็
ขัด ulti เรานะครับถ้าเรา ulti ไปมั่วๆโอเมน skill หนึ่งแม่นๆหน่อยขา ulti เราแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อตีมังกรเล่นลำได้นะครับ ตายครับโดนมังกรตีตาย สวยต้นเกมเรามาขนาดนี้ฮายาไม่ได้เล่นนะครับ
กันเถอะ
ไม่ได้เกิดอะผมบอกเลย ฮะ
สอง
ulti เราไม่มีครับโร Florentino พยายามเล่นตอนมี ulti นะครับยิ่งเจอโอเมนอีกถ้าโดนจับคาป้อมนี่ก็ซวยนะครับแต่ถ้าเรามี ulti แล้วก็
ชาวบ้านทั่วไปก็ดี
ลามันได้นะครับบูได้นะครับนาคอส
ว้าว
นาคอสเพิ่งตายนะฮะตะกี้ นี้เราได้บูมานาคอสก็จะเล่นยากโคตรๆเลยครับนาคอสไม่มีบูก็เท่ากับไก่เดินได้นะครับใช้ skill ไม่ค่อยได้
หนึ่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วนะครับนาคอสโอเมนสองหนึ่งแล้วก็ไหวชิวนะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เคลียร์หลังได้นะครับ ผมก็จะเล่นห้าวเลยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่กลัวตัวอะไรแล้วนะครับแต่ฟ้าเราใกล้มาแล้ว ลำโอเมนได้นะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
ไว้น้องสาว แมวจากหนูครับลำครับ ลำครับโอ้ โอเมนมันใส่หัวว่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอผมครับ ผมอยู่ในแรงยี่สิบกว่าดาวนะครับเป็นงานนะเนี่ยใส่หัวว่ะดูดิ จี เอ็ม มันจะปรับอันนั้นไปอีกแล้วว่าผมชิ่งไปในบัฟแดงไม่ได้อีกแล้วนะครับ จี เอ็ม เขาทำกำแพงให้มันใหญ่ขึ้นนะให้คีมันไปไกลขึ้นผมก็ชิ่งไปชิ่งมาไม่ได้แล้วโอ้โหดาบฟ้าเรามาแล้วนะครับเราลำคาป้อมได้นะครับ
Ally has been defeated.
โอ้โห โอเมนตัวนี้มันเป็นเป็นนะครับเป็นเป็นเป็นไปเติมครับ ดาบฟ้าได้แล้วผมจะ
An ally has been defeated.
ซื้อเป็น เล่นได้ครับ
Ultimate.
ผมจะซื้อเป็นเกาะเจ็ดร้อยสามสิบเพื่อมาลดความเร็วโจมตีของไฮยาเตะแล้วก็โอเมนแล้วก็นาคอนนะครับเกมนี้เราเจอไฮยาเตะไม่แนะนำให้ออกเกาะสะท้อน
Your team has destroyed a tower.
ลำได้ครับ
Onslaught.
หนีครับ เกือบตาย ว่าให้จ้าน้องสาว skill สองชิ่งครับชิ่ง คือผมเกมนี้ไม่แนะนำให้ออกเกาะสะท้อนนะครับเพราะว่าเกมนี้เราเจอไฮยาเตะเป็นตัว ทู damage แล้วออกเกาะสะท้อนมามันก็สะท้อนใครไม่ค่อยได้นะครับ แล้วผมก็จะออกเป็นเกาะเจ็ดร้อยสามสิบมาลดความเร็วโจมตีไฮยาเตะมันก็อีกดีไปอีกอย่างนะครับลดได้สามคนเลยครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยครับผมจะออกเป็นการเวทสองร้อยยี่สิบ หนึ่งชิ้นมากันหนึ่งชิ้น แล้วก็ ซื้อเป็นฟอร์สเคทมาเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
เพราะว่าเกมนี้เราจะมาตามตัวแบบ
สิที่รัก
นาคอนนะครับตามไม่ค่อยทันแล้วก็โอเมนมันใส่หัวเก่งเหลือเกินเดี๋ยวผมเอาโฟร์เคมาแก้นะครับ เดี๋ยวทุกคนถ้าอยู่ใน rank ไม่ค่อยสูงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับวิธีการออก item น่าจะไม่ค่อยเหมือนของผมนะครับของผมก็คือผมเน้นเล่นใน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
rank สูงๆนะครับแต่ rank ทุกคนไม่ค่อยสูงเดี๋ยวผมมาบอก item อีกทีนะครับควรออกยังไงเดี๋ยวผมไปวิจัยนะครับไปวิจัยใน ไอ ดี ลอง ผมว่าน่าจะออก damage มาดีนะครับ ดักเล่นได้นะครับตอนนี้ผม เกิดจะจะดัก
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ดึงมาตายหมดครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ลามครับ
Tower.
สาม
โอ้โหพี่น้องถอยครับถอยถอยถอยไม่ไหวนะครับหมดทุกอย่างไม่ได้สักตัว หนีได้ครับหนีได้ โอเค มันเหมือนจะเล่นนะครับผมลำต่อได้นะอันติ
ถูกส่งออกไปแล้ว
สี่วิสี่วิสี่วิสวนได้นะครับ
Dark Slayer ให้ที
เราน่าจะเสีย Dark Slayer นะครับไม่คุ้มไม่คุ้มแล้วช็อตนี้ ก็คือเป็นงานนะครับเราปล่อยเลยก็ได้นะแล้วมาเอามังกรแทนนะครับเดี๋ยวผมฟาร์มหาตังหาเลือดไปก่อนก็ได้นะครับ ทำบนก่อนก็ได้นะครับล่อศัตรูมานะครับ หาเลือดหาตังไปก่อนครับ ตอนนี้
พุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้เราไม่กลัวตัวอะไรนะครับเรากล้าเดินสูงได้นะครับถ้าเขาไม่มาปิดสามตัวขึ้นไปเราก็ไหวชิวนะเพราะเขตผมมาละ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เกมนี้ผมมองว่า น่าต้องออกดาบแดงมาเลยครับแทงแรงๆเลย
กาซีที่รัก
ไม่ต้องรีบออกการเวทนะครับลำได้ครับ ตายครับ ต่อได้นะครับ
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดอกผมตะกี้เก็บไม่ได้หนึ่งดอกนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออก
เกมนี้ผมไม่รีบออกการเวทก็คือทีมตรงข้ามเวทเขาไม่ค่อยแรงนะครับขอแค่เรา ulti แปดโดนลำเรื่อยๆ damage เวทแทบไม่มีผลต่อเรานะครับเพราะว่าเขาเป็นลูอี้นะครับ damage เวทแบบเราสามารถหลบได้นะครับไม่เหมือนพวกมวยพวกอะไรมันล็อกเป้านะครับ
An enemy has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็น
โจมตีป้อมศัตรู
ชิวครับชิวเกมนี้เราชิวละ ทีมตรงข้ามทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เราเน้นเล่นกับเอนโซนะครับ ลามได้ครับ ไปในยะน้องสาว ตายครับสวยครับขาป้อมไปเลยนะครับเจอผมผมเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วตัว Florentino ก็คือกดแบบแค่หนึ่งทีนะครับผมชอบกดสองทีบางทีอะแต่เราต้องลากอนาล็อกให้ไปเยอะๆนะครับเอากดยอมแพ้อะไรอะเกมนำขนาดนี้ ตอนนี้คือเราเกิดจะจัดเลยครับ
หนึ่ง
ก็คือว่า skin นี้มันก็ เหมือน skin เริ่มต้นนะครับมันก็ไม่มีอะไรมันแค่เปลี่ยนโมเดลเฉยๆนะครับเอฟฟงเอฟเฟกไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ Florentino ลามเร็วขึ้นนะครับ มีหลายคนบอกว่า Florentino มันลด damage มันก็เหมือนเดิมนะครับผมมองว่าไม่ลดนะครับ damage ยังเท่าเดิม มันแค่ลามเร็วขึ้นนะครับที่ผมสัมผัสมา ลามเร็วขึ้นเข้าหาศัตรูเร็วขึ้น
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เล่นได้ครับเล่นอะ ulti โอ้โห ซี ซี โอเมก้า ulti เราไม่เข้านะครับ ต้องถอยครับเราไม่มี ulti ulti เราไม่พร้อมนะครับเราทำได้แค่ขู่นะครับ
Been defeated.
ซี ซี เวอร์จัด
An enemy has been defeated.
ulti สามบีครับ ตอนนี้เราต้องเริ่มรู้นะครับโอเมก้า ulti เวลา ulti อยู่แล้ว ulti เข้าไม่ได้นะครับเราจะโดนขาด ulti
อย่าทำให้เสียบรรยากาศที่
ค่อยๆนะครับ ulti หมด
Ally has been defeated.
ถ้ามานี่เราลำได้นะครับ
หนึ่ง
Dark Slayer ให้ที
ถอยครับ
เก้าชิดยก
เยอะเยอะเยอะลำครับ ถ้าเข้ามาอีกนี่ผมใส่แล้วนะครับเลือดเราไม่มีเราถอยก่อนก็ได้นะครับ
ว้าว
เอาบูไปเลยนะตัวบัตเตอร์ไฟไม่ใช้บูนะครับ Dark Slayer ขึ้นนะครับเรา รีบไปโซนนั้นเราผมจะเอาเป็นการเวทเขียวนะครับมันเด้นเลือด
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูก
ulti ไม่มีครับ ulti ผมพุ่งมา
Been defeated. Enemy ultimate.
โอ้ต้องถอยครับ
Tower has been destroyed.
โหพลาด อาจจะแพ้นะครับ แต่ยากว่ะยากว่ะเย็นไว้ครับเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ เราเสีย Dark Slayer ไปตัวเลยครับที่ตรงข้ามก็จะขึ้นบ้านเราง่ายจัดอะ ไม่ให้เป็นไรนะครับโอเมนโซโล่ได้นะครับหนึ่งหนึ่ง
Has been defeated.
โอ้โหตามไม่ทันนะไม่เป็นไรครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ต้องระวังที่ตรงข้ามมาปิดจ็อบห้าตัวนะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
Your tower has been destroyed.
รอ ulti มานะครับ ห้าวิ ฮายาโผล่ล่างลำได้นะครับฮายาโอเมนอยู่ล่าง เราเคลียร์บนให้ทีมตรงข้ามเขาปล่อย Dark บนครับเอานาคอส
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไป
หนึ่งหนึ่งไหวชิวนะครับแต่เราต้องระวังตัวไฮยาเตะตัวเดียวนะครับเกมนี้ตัวอื่นมาหมดเราก็ไหวชิวนะขอแค่ ulti เราแปะโดนแต่ฮายามานี่เราต้องระวังหน่อยนะครับ รอปิดครับ เล่นได้นะครับทุกคนลำครับ ตายครับ ต่อให้นะครับ
Enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
ตายครับก็
Onslaught.
เราไปเคลียร์กลางนะเกมน่าจะจบแล้วนะครับเราเคลียร์กลางมาจบกลางครับ ช็อตนี้โดนผมปิดหลังนะครับตัวลุยอี้
An enemy
ไม่ได้ทำอะไรนะครับเจอผมลำตับแดงโคตรแรง เกมก็น่าจะจบนะฮะเราแทงป้อมเลยก็ได้นะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความ
เกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะเกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อย่าทำให้เสีย
ก็ไม่มีอะไรอ่ะเกมนี้ผมไม่ได้กดสองทีนะครับผมกดแค่ทีเดียว ทีเดียวเลยแล้วมันก็ลำเร็วอยู่ แต่ผมอยากให้มันลำเร็วกว่านี้เดี๋ยวผมไปฝึกกดสองที ให้มันช่ำๆเดี๋ยวผมค่อยไปกดแรงนะครับ ทุกคนก็ skin ใหม่ Florentino ก็ค่อนข้างที่จะ สวยนะฮะโมเดลเท่เลย ยี่สิบสี่ดาวนะเราได้เหรียญ fighter นะครับได้ที่สองไม่ได้ M Butterfly ก็ได้ M ไปนะครับ เกมนี้ก็จะประมาณนี้โอ้โห แต้มคะแนนเท่ากันนะครับเราไม่ได้ M ว่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสู้คมจุ๊บจุ๊บ อยู่กับเราเชิญนะครับวันนี้เสนอคำว่าชิงไซจี้ฤดูกาลใหม่重新开始新的赛季加油。
我的天哪！